ที่น้องบีจะพามาดูวันนี้นะคะ เป็นโตโยต้าตอนเดียวนะคะ ติดคอกรั้วนะคะ เป็นรถไม่ใช่รถธรรมดานะคะ เป็นโตโยต้ารีโวนะ เครื่อง สองพันแปด ด้วยนะคะ เป็นเจไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ อีกอย่างเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆนะคะ แต่งแบบเต็มสูบเลย ไม่ว่าจะเป็นคอกรั้วเพลาลอยด้วยนะคะ แหนบสำหรับบรรทุกนะคะ หรือจะเป็นโช้คอัพนะคะ ต่างๆ นานานะคะ จะสวยจะแจ่มจะเลิศจะดูดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะวันนี้นะคะน้องบีจะพามาดูนะคะเป็นรถตอนเดียวติดคอกรั้วนะคะที่แต่งมาให้แบบเต็มสูบเลยไม่ว่าจะเป็นแหนบเสริมแหนบนะคะโช้คอัพนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะในส่วนของตัวคอกนะคะและตกแต่งนะคะต่างๆนะคะว่าจะสวยจะเท่จะหล่อจะดูดีขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของคันนี้นะคะคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะทั้งคันเลยนะคะของกระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับสีโครเมียมมันก็ตัดกับสีขาวด้วยในส่วนของด้านล่างนะคะตกแต่งมาให้นะคะสวยงามแบบรังผึ้งเลยนะคะสวยมากนะคะนี่แจ่มๆกันเลยนะคะ ค่ะไปดูรอบคันกันเลยนะคะคันนี้นะคะก็ก่อนอื่นนะก่อนจะไปดูรอบคันเดี๋ยวเราแวะมาที่ล้อก่อนนะคะคันนี้นะคะเราแต่งแม็กมาให้นะคะแม็กคู่หน้านะคะจะเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะคะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะยางก็เป็นยางสองสี่ห้านะคะทับสี่ห้านะคะขอบสิบแปดนั่นเองนะคะ นี่นะคะร่องยางก็ลึกมากนะคะและตรงนี้นะคะกระจกของเขานะคะครึ่งหนึ่งจะเป็นโครเมียมนะคะข้างบนและไฟเลี้ยวก็ติดอยู่กับกระจกแบบนี้เลยนะคะให้ความสวยหรูดูดีนะคะและนี่นะคะ สองจุดแปด นะคะเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะหรือว่ามือจับก็เป็นโครเมียมนะคะสวยงามแล้วก็หรูหราอีกด้วยนะคะ ค่ะมาในส่วนของในตัวคอกกันนะคะสำหรับคอกนะคะอันนี้เป็นเหล็กกล้าผสมอย่างดีเลยนะคะก็ในเรื่องของเอ่อ ขนส่งนะคะเราจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่ต้องเสียเวลาไปเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเพลาลอยเอ่ยตัวคอกเอ่ยนะคะตัวแหนบเอ่ยนะคะเพราะว่าแหนบเกินเจ็ดแผ่นนะคะเราต้องไป ลงเล่มให้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีดามกระบะให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เต็มสูบกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะในส่วนของเพลานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นเพลาลอยนั่นเองนะคะขอบสิบสี่นะคะกระล้อกระทะผ่าขอบสิบสี่นะคะยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สองนะคะมิชลินอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะยางก็ใหม่มากเลยนะคะ และติดมาให้นะคะสติกเกอร์ บี อาร์ ซี นะคะบอลทูเลสนะคะสีไทเทนะคะเอาใจสายซิ่งนะคะสำหรับวัยรุ่นคอกซิ่งนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านท้ายนะคะก็มาเริ่มกัน ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะของเรานะคะเสริมตัวล็อกมาให้นะคะอีกชั้นหนึ่งนะคะจากเดิมมีอยู่แล้วอีกชั้นหนึ่งนะคะอันนี้เวลาเราไปขนของหนักๆนะคะกันแบบกันหลุดนะคะเราก็เลยเสริมมาให้นั่นเองนะคะและในส่วนของตรงนี้นะคะติดมาให้นะคะค้ำหลบป้ายปีศาจนะคะสีไทเทเลยนะคะเอาใจสายซิ่งนะคะสายบรรทุกเลยนะคะ ค่ะในส่วนของแม็ก liner นะคะ liner อันนี้ก็เป็นของ Toyota แท้เลยนะคะเพราะว่ารถปี สองพันสิบเก้า นั่นเองใหม่มากนะคะข้างบนตรงนู้นก็วางของได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าบงผ้าใบอะไรต่างๆนะคะเผื่อพ่อแม่พี่น้องนะคะเอาไว้แบบปิดเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูช่วงล่างเด็ดๆที่น้องบีได้แนะนำกันไปในข้างต้นนะคะว่าจะเลิศจะแจ่มขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะมองไปให้เห็นเพลาเลยนะคะ ที่เรา เอ่อใส่เพลาลอยมาให้นะคะ และนี่นะคะโช้คจะเป็นโช้คสามคู่นะคะ ได้เป็นโช้คหกต้นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ส่วนของแหนบนะคะ ก็จะเป็นแหนบหนานะคะสิบตับกันเลยนะคะแหนบหนามากนะคะคันนี้นะคะบรรทุกได้ประมาณนะคะห้าตันนะคะ เหลือๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ อันดับแรกเริ่มจากตรงประตูข้างก่อนนะคะ อันนี้นะคะคันนี้เป็น J ไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับกระจกพับกระจกล็อกกระจกนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูภายในกันเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เลขไมล์กันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ และระบบความปลอดภัยนะคะ safety ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้เขามาพร้อมกับแอร์แบงค์นะคะ คู่หน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะคะหนึ่งลูกตรงพวงมาลัยนะคะ และลูกที่สองอยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะคะ นี่นะคะ และสำหรับนะคะในลูกที่สามนะคะจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนั่นเองนะคะนี่นะคะคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ให้ความดุดันนะคะหรูหราเลยทีเดียวนะคะ และมีนี่นะคะเซ็นเซอร์แอร์แบ็กด้วยนะคะเปิดปิดนะคะ และมาพร้อมกับนี่นะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ เวลาที่เรานั่งรถปุ๊บนะคะ เราบลูทูธทิ้งไว้เลยนะคะ เวลามีคนโทรเข้าโทรออกนะคะ เรารับสายได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะฟังเพลงนะคะ เล่นเครื่องเสียงต่างๆนะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ เสียบเอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะห้า speed เกียร์เกียร์ R อยู่ข้างหลังนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองพันแปด นะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ และยังมีปุ่ม Eco Mode กับปุ่ม Power Mode มาให้อีกด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็มีที่พักแขนด้วยนะคะ เป็นแบบหนังนะคะ ก็ความแปลกตานะคะของคันนี้นะคะเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ที่จะต่างกันกับรถปีอื่นก็คือนี่นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะ ห้าสิบ แบบ ห้าสิบ นะคะ ถ้าแบบตัวเก่านะเขาจะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ แต่อันนี้นะคะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นเบาะผ้าด้วยนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันก่อนนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านบนนะคะ ก็รถปีใหม่จริงอะไรจริงนะคะ ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะที่บังแดดนะคะ ก็ยังไม่ได้มีรอยแกะเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ สองฝั่งเลยนะคะ ยังไม่ได้มีรอยแกะเลยนะคะ ใหม่จริงอะไรจริงนะคะ รถปี สิบเก้า นะคะคันนี้ในส่วนของข้างบนนะคะ ก็มีนี่ค่ะไฟส่องแผนที่นะคะ เรากดเอานะคะนี่ค่ะเอานิ้วจิ้มเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาเลื่อนตรงนี้นะคะ และมีตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ใส่แว่นตานะคะ เวลาเราเดินทงเดินทางเนาะ นี่นะคะ ก็สะอาดนะคะ ดูดีด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูภายในกันไปแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะคะแถมยังมา ภายในนะคะในรูปแบบโฉมใหม่กันเลยนะคะสำหรับรถตอนเดียวนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะและยังไม่หมดนะคะแถมยังแต่งมาให้แบบจัดเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยเอ่ยคอกเอ่ยนะคะแหนบเอ่ยนะคะแต่งมาให้นะคะเอาใจสายบรรทุกหนักซิ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะว่าจะสวยจะแจ่มจะเลิศขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะมาในส่วนของภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะเครื่องนะคะเป็นเครื่อง สองพันแปด เลยนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะคะโอ้โหเครื่องสะอาดมากเลยนะคะระบบเบรกก็เป็นเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะรอยแต้มสีนะคะหรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะยังแนบสนิทชิดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะตัวหนังสือก็คมชัดชัดเจนกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะภายในห้องเครื่องของเขาสะอาดมากนะคะ ค่ะและในส่วนของฝากระโปรงนะคะก็มีตรงนี้นะคะแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะนี่นะคะติดมาให้นะคะแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูภายในกันไปแล้วนะคะหวังว่าจะถูกตาถูกใจพ่อแม่พี่น้องนะคะหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะคะก็ร้านของเรานะคะไม่ได้แค่แต่งภายนอกให้นะคะสวยหล่อดูดีแล้วนะคะยังรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรกนะคะแล้วก็ยังมีบริการดูแลฉุกเฉินนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีด้วยนะคะไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะออกรถกับเราไปแล้วนะคะมีอะไรก็ช่างเกี่ยวกับรถนะคะไม่ว่าจะรถล็อกเข้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็ช่างนะคะเรามี คนคอยดูแลท่านนะคะตลอดเลยนะคะโทรมาได้ตลอดเลยนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจนะคะสามารถทักมาได้ที่เพจด้านล่างนี้เลยนะคะหรือจะโทรมาแบบด่วนๆได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะขอสายน้องบีได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าน้องบีพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะและก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ